ในวันนี้จะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ มาให้ทุกท่านได้เกิดไอเดียและก็แนวคิดในการนำไปใช้งานกันบ้าง ในโอกาสนี้ค่ะ ขอนำทุกท่านพบกับคุณสารัช รัศมี วิศวกรโครงการอาวุโสจาก Jumbo Electronics ค่ะ
โอเคสวัสดีนะครับ โอเคกลับเรียนนะครับผมสารัตน์อารัศมีนะครับผมวิศวกรโครงการจาก Jumbo Electronics นะครับผม วันนี้นะครับผม ได้รับเกียรตินะครับผมเข้ามา พูดเทคโนโลยี ซิกบี ที่ใช้ร่วมกับ เสาไฟเสาไฟโคมไฟนะครับผมมุ่งสู่การเป็นเมือง Smart City นะครับ โอเคเดี๋ยวเราพูดถึงปัญหาของเสาไฟโคมไฟก่อนนะครับผมเสาไฟโคมไฟเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า เสาไฟโคมไฟที่เราเห็นเนี่ยไฟถนนนะครับจะเห็นโคมเป็นสีเหลืองๆเราจะเรียกว่าโคม High Pressure Sodium นะครับผม เราจะเห็นตามท้องถนนเลยที่เป็นโคมสีส้มๆ ทั่วทั้งหมดทุกคนน่าจะได้เคยเห็นนะครับ ปัญหาที่เจอเนี่ยเวลา โคมไฟมันดับ มันเสียนะครับก่อให้เกิดปัญหารถชนหรือมีการฉกชิงวิ่งราวก็แล้วแต่มีความไม่ปลอดภัย มันดับไปกว่าจะแจ้งให้กับเจ้าของพื้นที่นะครับ กว่าจะรู้เนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะฮะกว่าจะแจ้งเข้ามาซ่อมบำรุงก็จะนานขึ้นนะครับ โอเคปัญหาต่อไปที่เห็นคือ โอเคขอโทษนะครับโอเคปัญหาต่อไปที่เราเห็นตามต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเสาไฟ High Pressure โคมไฟเนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีถุงสีดำคลุมแบบนี้นะครับปัญหาแบบนี้คือมีผลกับชาวนาโดยตรงเลยครับเราจะเรียกกันว่าข้าวไวแสง พื้นที่ภาคกลางนะครับที่ถนนหลวงตัดผ่านที่ บริเวณถนนใกล้เคียงเนี่ยจะมีนาปลูกข้าวนะครับ แสงจากโคมไฟเนี่ยครับ มันถูกสาดส่องตอนกลางคืนทำให้ข้าวการเจริญเติบโตของข้าวเนี่ยมีปัญหาเติบโตไม่ดีข้าวไม่ได้พักเพราะเจอแสงตลอดเวลาทั้งคืนนะฮะการการเจริญเติบโตก็เลยมีปัญหาเราก็จะเจอชาวนาเนี่ยมีประเด็นอยู่ว่าเอาถุงสีดำบ้างขึ้นไปคลุมเอาหินบ้างขึ้นไปปาใส่นะครับ ปัญหาแบบนี้เราจะเจอในแถบภาคกลางเนี่ยเยอะมากอันนี้ก็คือมาจากเนื้อข่าวจริงๆที่เรารีเสิร์ชข้อมูลนะครับ นะฮะ โอเคปัญหาต่อไปจากการใช้พลังงานก็คือทำส่งผลแน่นอนมันส่งผลให้เกิดโลกร้อนนะครับผม นำไปสู่ให้ ท่านทางท่านนายกของเราเนี่ยมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับกับ ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อนำไปสู่การทำให้เกิดโลกร้อนแบบนี้นะครับผม เวลาเสาไฟดับไฟเสียเนี่ยก็มีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับของใน อย่างอย่างนี้เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของอุบลราชธานีนะครับมีการ แปะ คิว อาร์ Code ไว้ที่เสาไฟนะฮะสามารถแจ้งเตือนได้ก็เร็วขึ้น นะครับ จะมีการแจ้งเตือนแบบโอเคเจอเสาไฟชำรุดสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมส่งข้อมูลว่าเสาไหนต้นไหนเสียแจ้งไปถึงฝ่ายซ่อมบำรุง แต่วิธีการแก้ปัญหาที่แท้จริงเนี่ยคือการทำให้มันเป็นระบบ ไอ โอ ที นะครับผมระบบ smart เราจะรู้ได้เลยทันทีว่าโคมไฟมันเสียโคมไฟมันชำรุดนะฮะ ของ Jumbo เองนะครับเราใช้ ระบบ ไอ โอ ที ที่เป็น ซิกบี นะครับผมอย่างที่เห็นเลยตัวนี้เป็นแผนภาพนะครับว่าของผมเนี่ยทำงานอย่างไรนะครับ ของเราเนี่ยจะเห็นว่าที่โคมไฟทุกต้นเนี่ยเรามีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งเป็นอุปกรณ์ ไอ โอ ที นะครับส่งข้อมูลพลังงานของแต่ละโคมไฟเลยโคมไฟถนนนะครับ ไปที่ gateway นะครับผม gateway เนี่ยจะรับข้อมูลทั้งหมดในในถนนที่เรามีนะครับที่เราติดตั้งอุปกรณ์ไปส่งผ่าน cloud platform นะครับให้เราเรียกดูผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต แล้วก็เทคโนโลยี ไอ โอ ที พวกนี้นะครับมันสามารถ apply เข้าไปใช้กับอุปกรณ์ที่เรียกกันว่าเสาไฟอัจฉริยะก็คือ smart pole เราสามารถติดตั้งเซ็นเซอร์อากาศนะครับ ซี ซี ที วี speaker ตัว แอล อี ดี Display นะครับหรือแม้กระทั่ง อี วี Charger ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปได้โดยการใช้ซอฟต์แวร์เดียวของเรานะครับ โอเคมาดูข้อกำหนดของทางกสทช.ที่ให้ใช้ ความถี่อนุญาตใช้ความถี่ต่างๆนะครับจะเห็นว่าด้านด้านขวาเลยนะครับ เทคโนโลยี ไอ โอ ที บ้านเราเนี่ยจะเราจะเรียกว่ามีโปรโตคอลหลักๆอยู่ประมาณนี้ครับผมของผม ซิกบี เองก็อยู่ในด้าน unlicensed band ก็คือพูดง่ายๆคือสามารถใช้ได้ฟรีแต่ว่าก็ต้องมีการขออนุญาตใช้ความถี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ด้านซ้ายจะมีเรียกว่า เอ็น บี ไอ โอ ที นะครับเป็นของผู้ให้บริการต่างๆเลย นะครับของในบ้านเราก็มี เอ เอส ทู ดี แท็ก ที่จะต้องมีการประมูล มีการเสียเงินเพื่อจะใช้ความถี่ โอเคโอกาสต่างๆของ เสาไฟนะครับ เนี่ยยกตัวอย่างเช่นว่าทางหลวงแผ่นดินมอเตอร์เวย์หรือแม้กระทั่งโทเวย์ด้วยเนี่ยมีระยะทางเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น กิโลนะครับ ทางหลวงชนบทเองมีประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตร มีสายย่อยอีกประมาณ สี่แสน กิโลเมตรที่ยังมีเสาไฟให้เรา ทำให้เราพัฒนานะครับ โอเคผลิตภัณฑ์ของของ Jumbo เองนะครับผมตัวโคมไฟ แอล อี ดี นะฮะเป็นโคมไฟ แอล อี ดี ธรรมดาหรือเป็นโคมไฟ แอล อี ดี ชนิดที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เรามี โคมไฟ เทคโนโลยีที่มีเซ็นเซอร์เมื่อเสาไฟเอียงเสาไฟล้มนะครับสามารถแจ้งเตือนเราได้ด้วยนะครับผม โอเคเรามีตัวโซลาร์เซลล์ที่เป็นระบบ ไอ โอ ที นะครับพูดง่ายๆคือ ทั้งระบบเนี่ยที่เป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถแจ้งเตือน สามารถรับรู้ได้ สามารถ control เขาได้นะครับ รวมถึงเจ้าตัว Smart Pole ด้วยนะฮะตัวตัวนี้เสาตัวนี้นะครับเป็นเสาที่ออฟฟิศที่เราเอาไว้ demo สำหรับลูกค้า รวมถึงการพัฒนา develop ต่างๆ ของทางทีมด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายเลย มีตัวโคมไฟนะครับ มีตัว ซี ซี ที วี ตัวจอ ตัวลำโพงนะครับผม มีตัวเซ็นเซอร์อากาศด้วยนะฮะอย่างที่รูปแรกที่ได้เห็นนะครับ แต่นี่คือเสาจริงที่เราไว้สำหรับ demo โอเค เดี๋ยวมาดูซอฟต์แวร์ควบคุมเบื้องต้นนะครับ ซอฟต์แวร์ควบคุมของ Jumbo นะครับ แน่นอนเราทำงานผ่าน cloud software เราสามารถกรอก ยู อาร์ แอล บนนี้นะครับผม แล้วก็มี username password ของแต่ละโครงการ แต่ละโครงข่ายลูกค้าของเรานะครับผม ท่านจะอยู่ที่ไหนก็ได้ ท่านจะใช้ผ่านแท็บเล็ตหรือแม้กระทั่งมือถือกรอก ยู อาร์ แอล เข้าไป มี username password ก็สามารถเข้าไปดูระบบได้นะครับ โอเค หน้าแรกของระบบไฟนะครับ ระบบควบคุมไฟไฟถนนเนี่ยแหละครับ จะเห็นว่าเขาจะเป็น dashboard รวมนะครับ มีกราฟต่างๆเลยนะครับ มีแสดงค่าพลังงานของโคมไฟทั้งโครงการ ถ้าโครงการเรามีสักพันหลอด มันก็จะเฉลี่ยค่าพลังงานด้วย โวลต์แรงดันไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าที่ อุปกรณ์เราสามารถอ่านค่าได้ นะฮะก็จะแสดงบนนี้บนตัว dashboard รวมของเรา โอเค เรามีฟังก์ชันคือฟังก์ชัน Google Map นะครับทำให้เรารู้ว่าตัวโคมไฟเราถูก ปักบน latitude longitude ไหน ซึ่งจะง่ายต่อการซ่อมบำรุงนะครับผม นโยบายภาครัฐก็ ของทางดีป้าเราก็มีร่วมกับทางดีป้าครับ เพราะของเราจะเป็นส่วนหนึ่งของการประหยัดพลังงานนะครับผมอยู่ในใน Smart City เจ็ดด้านของทางดีป้าด้วย โอเค ประโยชน์และข้อดีของเรานะครับผม ตัว Zigbee เนี่ยถ้าในตลาดเนี่ยครับ เราเป็นเจ้าแรกของระบบ ไอ โอ ที เลยที่ Zigbee มีการพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับ ก็ราวๆ สิบห้า ปีแล้ว ที่มีตัวระบบอุปกรณ์ Zigbee มีใช้อยู่ทั่วโลกเนี่ยประมาณ สามร้อย ล้านอุปกรณ์เลยที่เป็นระบบเซ็นเซอร์ที่ใช้โปรโตคอลตัว Zigbee นะครับ มีความเร็วสูงสุดในการส่งข้อมูลเนี่ยราวๆ สองร้อยห้าสิบ กิโลบิต per sec ซึ่งมากกว่า LoRa มากกว่า เอ็น บี ไอ โอ ที นะครับผม ต้นทุนต่ำด้วยสำหรับอุปกรณ์นะครับ มีผู้พัฒนาเยอะมาก มีงานวิจัยเยอะมากให้เราเลือกใช้นะครับ โอเคเมื่อเราติดตั้ง ไอ โอ ที เข้าไปในเสาไฟนะครับ ผมจะยกตัวอย่างว่า เราติดตั้งเสาไฟ ถนนพันหลอดนะครับ เมื่อเดิมถ้ากินพลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับใช้ระบบ ไอ โอ ที เข้าไปนะครับ มันจะลดลงไปเกือบเอ่อลดลงไปถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย โคมไฟถนนเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ กินไฟอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ยูนิต โคมไฟถนนที่เป็น High Pressure Sodium เอช พี เอส สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งกินพลังงานสูงกว่านะครับ กินพลังงานถึง สามพัน ยูนิตเลยที่กินไฟไปนะฮะ ลดลงไปถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มีการคำนวณค่าไฟให้เห็นด้วยนะครับ ในโคมไฟ แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ กับ High Pressure Sodium สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ที่เราเห็นตามท้องถนนเนี่ยครับ ลดลงไปถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคนะแล้วถ้าเกิดเป็นหลอด แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ผ่านระบบ ไอ โอ ที มีการ dimming นะครับผม เมื่อมีการ dimming เนี่ย มันลดลงไปถึงเป็น แอล อี ดี เหมือนกันเลย เปิดปกติให้เขาเปิด เปิดแบบปกติเลยตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง หกโมงเช้านะฮะ กับอีกระบบหนึ่งเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน ใส่ระบบ ไอ โอ ที เข้าไป เปิด หกโมงเย็น แต่มีการใส่ step การ dimming ให้เขาไปนะครับ ปรากฏว่าเราลดค่าพลังงานได้ถึงอีก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อมีระบบ ไอ โอ ที เข้าไปควบคุมนะครับ อ่านี่เป็นตัวอย่างนะครับว่าถ้าเกิดเรามีพันหลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ พันหลอดใส่ dimming เข้าไปนะครับ ลดพลังงานไป สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับผม หรือประมาณ สองแสนสี่หมื่น กิโลวัตต์ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปถึงหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเลยโดยประมาณนะครับผม โอเค ก็คือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ ที่ ที่ผมคำนวณให้ ประโยชน์ที่ท่านได้รับเมื่อเราติดระบบ ไอ โอ ที เข้าไปนะครับผม เราลดพลังงานไฟฟ้าแน่นอนนะครับ เรา เราประหยัดค่าบำรุงการรักษา บำรุงรักษาของตัวอุปกรณ์ด้วยนะครับ เราลดค่าใช้จ่ายในองค์กรหรือหน่วยงานของท่านด้วยครับผม เราลดภาวะทางแสงนะครับ ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะ มีระบบแจ้งเตือนเมื่อหลอดมีไฟมีปัญหา เมื่อรู้ตำแหน่งด้วยทำให้ซ่อมบำรุงได้ง่ายขึ้น วางแผนซ่อมบำรุงได้นะครับ โอเค เรามาดู street light ที่เป็น smart street light ในโลกการที่มีการทำนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นที่ชิคาโกนะครับผม ราวๆ สองแสนแปดหมื่น โคมไฟเลยที่มีการเปลี่ยนเป็นระบบ smart street light นะครับ อ่าโอเค ที่นิวยอร์กเหมือนกันเลยนะครับผม ทำไปแล้วกว่า ห้าแสน ต้นนะครับผม ที่ ยู เค นะครับผม ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นนะครับผม โอเค ที่อ่าใกล้บ้านเราหน่อย ที่จาการ์ตา อ่าทำระบบไฟถนนอัจฉริยะเนี่ยครับ ประมาณแสน หนึ่งแสนห้าหมื่น ต้นแล้วด้วยนะปัจจุบันนะครับ โอเค ที่เกาหลี ตัวนี้จะเป็นตัว smart pole นะครับผม ที่เขานิยมติดติดตั้งนะครับ เวลาเราไปเกาหลีเนี่ยเราจะเห็นเยอะมากที่เป็น smart pole แบบนี้ โอเค reference ของ Jumbo เองนะครับผมเรามี Masterpiece ที่เราติดตั้งกับสนามบิน ยี่สิบสาม สนามบินทั่วประเทศเลยนะครับ เราจะเห็นโคมไฟแบบนี้สีแบบนี้เป็นเสาเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับเป็น ไอ โอ ที ด้วยของสนามบิน ยี่สิบสาม แห่งนะครับ เป็นระบบของ Jumbo เองที่ control ระบบอยู่หลังบ้านนะครับ โอเค โครงการพัฒนาวังจันทร์วัลเล่นะครับที่ระยอง ตัวไฟเนี่ยเป็นไฟ street light ที่เป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ วัตต์นี่แหละครับ ก็เอาระบบ ไอ โอ ที เข้าไปคุมเขาซะนะฮะจะจะเห็นว่าตามถนนแล้วก็เลนออกกำลังกายเลนปั่นจักรยานนะครับ ตัวระบบเราก็ควบคุมไฟเขาอยู่เหมือนกันโอเคเราของอบจอำนาจเจริญนะครับราวๆแปดร้อยต้นนะครับตั้งเสาใหม่เปลี่ยนโคมไฟใส่ระบบ ไอ โอ ที เข้าไปนะครับโอเคเทศบาลบางปูนะครับ เดิมเป็นเสาเกาะเสาปูนนะครับ เปลี่ยนแค่โคมไฟเป็น high pressure sodium เป็น แอล อี ดี ใส่ระบบ ไอ โอ ที เข้าเข้าไปนะครับผมประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ต้น โอเคอบจสุโขทัยเป็น site ตัวอย่างนะครับผม site demo เริ่มต้นก็ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ต้นนะฮะของมุกดาหารก็เป็น site ตัวอย่างเหมือนกันนะครับผมก็มีในอนาคตก็อาจจะมีพัฒนาต่อเป็นโครงการเป็นพันต้นอะไรก็ว่ากันไปครับโอเคเรามีงานโซลาร์เซลล์ของสนามกีฬาด้วยนะครับผมก็คือเป็นโซลาร์เซลล์แบบ all in one นะฮะยกใส่ได้เลยเป็นระบบ ไอ โอ ที ควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ด้วยเช่นกันนะครับโอเคเรามีงานไฟสนามกีฬาที่เป็นเสาสูง สามสิบ เมตร ตอนนี้เราใส่ระบบ ไอ โอ ที เข้าไปเดิมทีเนี่ยเรา control เราเปิดปิดเขาผ่านเบรกเกอร์ใต้เสา ตอนนี้คนที่ดูแลหรือช่างที่ดูแลเนี่ยสามารถนั่งอยู่บนอัฒจันทร์นะครับ control ผ่านตัวซอฟต์แวร์ผ่านมือถือได้ เปิดปิดได้ เวลานักกีฬาแข่งกีฬาเนี่ยเราเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะพอพักครึ่งเราอยากประหยัดพลังงาน เรา dimming เขาเลยเราหรี่แสงเขาลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อถึงเวลาแข่งใหม่อ่ะเราเปิดกลับไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา ไม่ต้องวิ่งมา control ที่ใต้เสา แค่นั่งอยู่ที่ห้อง control หรือนั่งอยู่บนอัฒจันทร์ก็เปิดปิดได้ควบควบคุมได้ครับผมโอเคเรามีที่เกาะสมุยเรามี smart pole นะครับติดตั้งอุปกรณ์เกือบจะครบเนาะมีไฟมีเซ็นเซอร์อากาศนะครับมี Wi-Fi Access Point ซี ซี ที วี นะฮะและมีตัวจอแสดงผลด้วยครับโอเคทั้งหมดนี้เป็น reference ของ Jumbo เองนะครับที่ที่เรามีทำในให้หลาย ๆ จังหวัดงั้นเดี๋ยวผมขอแจ้งว่าทางทางขอแสดงความยินดีกับทางห้าเมืองเอ่อทางแปดเมืองนี้นะครับที่มีการสมัครเข้ามาขอเรื่องตัว showcase ตัวโครงการของทาง Jumbo เองนะฮะที่จะติดตั้งตัวอุปกรณ์ตัวเสาไฟให้ห้าชุดนะครับอันนี้เป็นการผ่านรอบแรกนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป pitching กันวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับก็ทั้งทั้งแปดเมืองอาจจะได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามได้นะครับ บูธของทางผมอยู่ตรงนู้นนะครับ อาจจะ